สวัสดีครับ วันนี้ Store House จะพาทุกท่านมา ดูการตอกเสาเข็มนะครับ ในส่วนของโกดังที่ปทุมธานีครับ เป็นโกดัง เอส เค เฟสที่สามนะครับ ที่เห็นด้านซ้ายนี่คือเฟสหนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดไปก็เป็นเฟสสองนะครับ เฟสสามจะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ในส่วนของเสาเข็มนะครับ เราใช้เสาเข็ม ไอ ยี่สิบสอง นะครับ ยาว ยี่สิบ เมตร ออกแบบให้รับน้ำหนักต้นละ ยี่สิบเอ็ด ตันนะครับ ตีเข็มปูพรมเพื่อรับน้ำหนัก พื้นแฟลตสแลบ หนึ่ง ตันต่อตารางเมตรนะครับ เสาเข็มที่ใช้เนี่ยเป็นของ Sintu and คิว พี เอส นะฮะ ในส่วนของการตรวจสอบ เสาเข็มนะครับ อย่างแรกเลยคือดูขนาด สอง ดูความยาวนะครับ สาม ดูอายุคอนกรีตนะครับ ซึ่งเสาเข็มต้นนี้เนี่ย ก็จะมีประทับอยู่ด้านข้างนะครับ ที่ซัพพลายเออร์เราเนี่ยจะมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ ด้วยนะครับ ที่เห็นก็คือขนาด ไอ ยี่สิบสอง ยาว สิบ เมตรนะครับ แล้วผลิตเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า ปี หกสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สอง ตุลาปี หกสี่ แล้วนะครับ ที่เริ่มตอกเข็ม ถัดจากนั้นสิ่งที่จะต้องดูแล้วก็สำคัญมากคือ ดูความตรงของเสาเข็มครับ ดูเนื้อคอนกรีตครับ นี่ครับ อ่าผมพาไปสัมผัสดูนะ คอนกรีตที่เนี่ยมีเนื้อแน่นนะฮะ และอีกจุดหนึ่งสำคัญมาก นอกจากดูทางกายภาพว่ามีรอยร้าว มีการแคร็กอะไรไหม ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้คือจุดต่อของ แผ่น เหล็ก ตรงนี้เราเรียกว่าปลอกหัวเสาเข็มนะครับ เป็นแผ่นเหล็กที่จะใช้เชื่อมระหว่างเสาเข็มสองท่อนนะครับ ทั่วๆไปเราอาจจะเห็นแต่แผ่นสี น้ำตาลนี้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราสั่งเสาเข็มแบบมีมอก หรือเอาง่ายๆครับ ที่มีมาตรฐานนะครับ เขาจะมีปลอกตัวนี้เพิ่มมาด้วยลึกเข้าไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เข้าไปในเนื้อคอนกรีต จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและการยึดเกาะนะฮะทำให้การต่อเสาเข็มทั้งสองต้น ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมและสามารถถ่ายน้ำหนักได้จริงนะครับ เสาเข็มเราจะตอกทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ ต้นนะครับ ความกว้าง ยี่สิบ ยาว เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ จะใช้ปั้นจั่นทั้งหมด สอง ชุดนะครับ แต่วันนี้เข้ามาก่อน หนึ่ง ชุดนะครับ เพื่อจะตอก แนวข้างเข้าไปแล้วก็กวาดแนวหลังอาคารทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีปั้นจั่นชุดที่สองเข้ามานะครับ ในการ ตอกปั้นจันนะครับ ทาง สินธุจะมีเจ้าหน้าที่คุมปั้นจันหนึ่งท่านนะครับ คอยตรวจสอบโบเขา ตรวจสอบแนวดิ่งระยะและตำแหน่งของเสาเข็มนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ต้องผ่านการ ทดสอบจาก บริษัทอสังหาเจ้าใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ ก็คือต้องต้องมีใบเซอร์ถึงจะสามารถมาควบคุมการ ตอกปั้นจันได้นะครับ นี่คือเป็นตารางบันทึกการตอกเสาเข็มนะครับ อย่างวันนี้เองนะครับ ตอกไปได้แล้วสามต้นนะครับ ระยะสุดตัวสิบครั้งสุดท้ายคือ สี่จุดหกแปด เซนนะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละต้นก็ไม่เกิดลงที่ สามจุดศูนย์ สองจุดห้า สองจุดห้า สองจุดศูนย์ สามจุดแปด และ สามจุดสี่ นะครับ แล้วก็มีระยะ เยื้องศูนย์จากตำแหน่งที่วางไว้ด้วยนะครับ ได้ว่า ตำแหน่งหัวเสาเข็มหลังจากตอกไปแล้วนะครับ ระดับเนี่ยจะเท่ากับระดับดินนะฮะเนื่องจากว่าเราตอกมาแล้วสองเฟสนะครับทำให้ รู้แล้วนะฮะว่าความยาวเสาเข็มควรจะใช้ที่เท่าไหร่นะฮะซึ่งที่ตรงนี้เนี่ย จะใช้ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับทำให้ ไม่เหลือเศษหัวเสาเข็มต้องมาตัดทิ้งในจำนวนเยอะๆนะครับ